ชาโรเล่เลือดร้อยครับ มาจากประโคนชัย งัวบุรีรัมย์ งามบ่แพ้จังหวัดใดในประเทศไทย <laughs> งัวมาจากเนี่ย หมู่สิบเอ็ดบ้านบ่อดิน ตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โอ้งัวประโคนชัยก็งามบ่ คือกัน
บราห์มันเพศเมียนะครับ สีแดงคลาสหนึ่งนะครับ เตรียมในเวลานี้นะครับ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย